ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ฮะ คือเมื่อวานอ่ะ ผมก็ ลองทำเกม ROV ไปนะฮะ ก็คิดในใจแบบเล่นแต่เกมเดิม เดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอานะฮะ แต่ปรากฏว่าทำคลิป ROV ลงไปนะฮะ โอ้โห ไม่มีคนดูเลยครับ คนดูโคตรน้อยเลยอ่ะ สงสัยจะชอบแต่เกม One Punch Man กันจริงๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปอัปเดตพลังกันหน่อยนะครับ อันดับพลังตอนนี้อันดับหนึ่งก็จะเป็นคุณท็อปสันนะครับ พลังอยู่ที่ 22,020,000นะฮะ อันดับที่ 2 ก็จะเป็นคุณพอสนะครับ พลังอยู่ที่ 19,810,000 อันดับที่ 3 ก็จะเป็นคุณ AVG Lion นะครับ พลังอยู่ที่ 19,610,000นะครับ ส่วนอันดับที่ 4 ก็จะเป็นผมนะฮะ พลังอยู่ที่ 19,588,000 นะฮะ ตัวละครสุดเก่งอันดับหนึ่งก็จะเป็นด้วงของคุณนายต้นข้าวนะครับพลังอยู่ที่ 4,900,000 นะ อันดับที่ 2 ก็จะเป็นยุงของคุณท็อปสันนะครับ พลังอยู่ที่ 4,850,000 นะ อันดับที่ 3 ก็จะเป็นราชาทะเลลึกของคุณน้องต้นนุ่นนะครับ พลังอยู่ที่ 4,400,000 นะครับ อันดับที่ 4 ก็จะเป็นยุงของคุณพอส พลังอยู่ที่ 4,390,000 นะครับ แล้วก็อันดับตัวละครสุดเก่งของผมเนี่ย จากด้วงจากเดิมเนี่ยจะเป็นด้วงนะฮะ ตอนนี้ก็ อัพยุงขึ้นมาแซงด้วงแล้วนะครับ อยู่อันดับที่ 8 นะฮะ พลังอยู่ที่ 4,140,000 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปไต่อันดับไต่เขาฝั่งปีศาจกันนะครับ ผมโดนตบล่วงมากี่อันดับเนี่ย อยู่อันดับที่ 5 นะครับ คือตั้งแต่อาวุธยุงเข้ามาเนี่ย ยุง 5 ดาวม่วงกันเยอะมากเลยนะครับ ก็เลยทำให้เล่นยากขึ้นนะ ไปลุยกันครับ ตอนนี้อันดับที่ 1 เป็นใครอ่ะ อันดับที่ 1 ก็จะเป็นคุณแมงมุมแล้วไงนะครับ ทีมเขาก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค ลุยกันเลยครับ ตีอันดับที่ 1 เลยดีกว่า เพราะว่าเขานะมาตีผมอะร่วงอะ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นโกเคสึผมได้เปิดก่อนนะครับ หมัดโกเคสึ ulti ไปฮะ บึ้มไปที่ 6,800,000 นะฮะ โบลอสกับราชาน่านฟ้าแล้วก็เมลสกาดเขาตายไปนะครับ แล้วก็ถึง turn ยุงเขาได้สวนขึ้นมา 6,200,000 นะฮะ แต่ฟินิกแมนผมรับ ulti ไว้ได้นะครับ แล้วเวลาชาน่านฟ้าผมก็ ulti ไป ยุงเข้าไปได้โจมตีด้วง ฟินิกแมนผมตายแล้วลุกขึ้นมา ulti ด้วงถลังครับ หงลูกไฟบึ้มไปที่ 2,500,000 ยุงไม่มีลูกไฟก็เข้าไปไล่โจมตี เกโลไม่มีลูกไฟก็ชี้หน้าให้ยุงเข้าไปไล่โจมตี 1 รอบ 2 รอบทำไมเบาจังอะ แล้วด้วงเข้าไปต่อยธรรมดาติดไม่ย่อท้อนะครับไม่งั้น one turn kill เลยอะ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ 2 นะครับ น่าจะ ulti ปิดฉากไปเลยนะครับโกเคสึโอ้โหจบแหละ เดี๋ยวไปตีใครต่อดี รอบเหลือ2รอบนะครับ เดี๋ยวหาคนตีก่อนนะ ตีใครดี ไม่ดีกว่า เอาไว้นี่แหละฮะ เดี๋ยวเราไปเล่นลานประลองกันอีกสักตาก่อนนะ ใครมาตีผมล่าสุดเนี่ย ก็จะมีป้องกันอันดับได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ มาตีผมล่าสุดก็จะมี คุณไทเทลทัศนะครับ เดี๋ยวไปตีคนนี้คืนดีกว่า อันดับที่11นะครับ โอเค เริ่มมาใน turn แรกก็จะเป็นหน้ากากหวานฟังเขาได้เปิดก่อนนะฮะ บทเพลงบันดาลใจ ตบหน้าด้วงมา1ที2ที3ทีนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยจู่โจมพริบตาจากยุงแดงปาดเข้ามาที่โกเคสึจังหวะนี้ 4,400,000 นะฮะ แล้วก็ต่อด้วยเลื่อนหินทำลายฟ้าจากทัตสึกิ โอ้โห โล่โกเคสึผมแตกแล้วอะ แล้วยุงก็เข้ามาไล่โจมตีโกเคสึผม โดนฟอสชิลตายไป โอ้โห หยาบละ แล้วก็ถึง turn รัวแขนอลหม่านจากเด็กผม ulti ไปจังหวะนี้ก็ยังไม่ติด stun นะฮะ แต่ว่าติดบทขยี้2ไอแถวหน้า3ตัวเลย แล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคลนจากปู่บอมฝั่งเขา ulti มา ยุงเข้ามาได้โจมตีเด็กตายไปนะฮะ ซอมบี้แมนก็ตีธรรมดาให้ยุงเข้ามาได้จิกทีนึง แล้วก็ถึง turn ยุงผมได้ ulti สวนคืนไปบ้างนะฮะ จู่โจมพริบตาปาดไปที่ปู่บอมจังหวะนี้ 3,200,000 นะฮะ แล้วก็ต่อด้วยหมัดฮุกอชูระ ulti ฮิวเลือดขึ้นไป แล้วก็ยุงเข้าไปได้โจมตี ปู่บอมไม่มีลูกไฟก็ตบหน้าไปทีนึง ยุงเข้าไปได้จิกนะฮะ โอ้โห โกเคสึผมโล่แตกเร็วจังไง ยุงเข้าไปได้โจมตีทัตสึบุกิจังหวะนี้ตายไปนะครับ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่2นะฮะ บทเพลงบันดาลใจจากหน้ากากหวานเขาร้องมาอีกเป็น1บทเพลงตบหน้าด้วงมา1ที2ที แล้วก็ต่อด้วยยุงเหมือนเดิมนะฮะ จู่โจมพริบตาปาดยุงผมมาจังหวะนี้ก็ยังติดโล่นะ แล้วก็ต่อด้วยหมัดเหล็กวายุไซโคลนจากปูบอม ulti มา ยุงเข้ามาได้โจมตีปู่บอมโล่แตกแล้วนะปู่บอมผม แล้วก็สะบั้นแค้นจากซอมบี้แมน ulti ฮิวเลือดขึ้นไป ด้วงเข้ามาไล่ไอ้ยุงเข้ามาไล่โจมตีด้วงผมนะฮะ แล้วก็ถึง turn ยุงผมจู่โจมพริบตา ปาดปู่บอมเข้าไปจังหวะนี้ 2,500,000 เหมือนว่าจะติดไม่ย่อท้อนะ แล้วก็หมัดฮุกอาชูล่าฮิวเลือดคืนมาครับ ยุงเข้าไปได้จิกซ้ำ แล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคลนจากปู่บอมฝั่งผม ulti สวนขึ้นไปบ้างนะฮะ ยุงเข้าไปได้โจมตียุงฝั่งเขาก็ยังติดไม่ย่อท้อนะ แต่ว่าน่าจะไม่รอดแล้วนะฮะ โอเค เข้าสู่ turn ที่ 3 นะครับ บทเพลงบันดาลใจร้องมาอีกเป็นเพลงที่ 3 แล้วนะฮะ ตบหน้าด้วงมา1ที แล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคลนจากฝั่งเขา ulti มาอีก ก็ยังติดโล่นะ แล้วก็สะบั้นแค้นจากซอมบี้แมน ฮิวเลือดขึ้นมา ถึง turn ยุงผมแล้วนะฮะ จู่โจมพริบตา ปาดปู่บอมไปจังหวะนี้3,200,000ก็ยังไม่ตายนะ แล้วก็หมัดฮุกอาชูระฮิวเลือดนะฮะ บึ้มไปที่หน้ากากหวานนะครับ ยุงเข้าไปจิกอีกทีนึง แล้วก็ต่อด้วยปู่บอม ulti โจมตีธรรมดาไป ยุงเข้าไปได้โจมตีหน้ากากหวาน ใกล้ตายแล้วนะ รอบนี้น่าจะไม่รอดนะครับปาบเขาให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ 3 นะครับ หมัดเหล็กวายุไซโคลน ulti มา ก็ติดโล่นะ แล้วก็สะบั้นแขนจากซอมบี้แมน ulti ฮิวเลือดขึ้นมา แล้วก็ถึง turn ยุงผมนะฮะ ได้จู่โจมพริบตาใส่ปู่บอมไป ปาดเข้าไปให้จังหวะนี้2,800,000ปู่บอมตายนะครับ แล้วก็หมัดฮุกอาชูระ ulti ฮิวเลือดมา ยุงเข้าไปได้โจมตี ปาบเข้าให้ปู่บอมหมัดเหล็กวายุไซโคลนไปฮะ ปึ๊บก็ยังติดโล่ ยุงเข้าไปได้จิกซอมบี้แมนโล่ฝั่งเขาก็หนาเหมือนกันนะเนี่ย ดร.จีนัทก็ยิงปืนมาฮะ เข้าสู่ turn ที่ 5 นะ สะบั้นแค้นมา ฝั่งผมตั้งรับมาตลอดเลยอะฝั่งเขาเปิดก่อนรัวๆเลยนะฮะ จู่โจมพริบตา ปาดซอมบี้แมนไป จังหวะนี้1,500,000แต่โล่ก็ยังไม่แตกนะ แล้วก็หมัดฮุกอาชูระ ปาไปอีกทีนึง ยุงเข้าไปได้จิก ตายไป1ชีวิต แล้วก็ต่อด้วยหมัดเหล็กวายุไซโคลนใส่ดร.จีนัท ยุงเข้าไปได้โจมตีปิดฉากนะฮะ โอเค มีใครมาตีผมอีกเนี่ย คุณ AVG มีนก็มาตีผมป้องกันอันดับไปได้นะฮะ แล้วก็เป็นคุณฟองเบียร์นะ เอา เขามาตีผมแพ้แต่ทำไมอันดับผมไม่ตกอ่ะ หรือว่าเขาน่าจะอยู่อันดับสูงกว่าผมนะ นี่ไง อ๋อ เขาอยู่อันดับที่ 5 นะครับ รอบแรกเขามาตีผมป้องกันไว้ได้นะ เขาก็เลยมา สลับตำแหน่งนั้นก็เลยชนะไปได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ โอ้โห ทำไมคนเยอะจังเนี่ย คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ